มาดูตัวอย่างข้อต่อไป สังเกตข้อนี้เจอ x กำลังสอง x กำลังหนึ่งแล้วก็ตัวเลข พี่ขอลอกโจทย์ลงมาก่อน ถ้าเจอ x กำลังสอง x กำลังหนึ่งแล้วก็ตัวเลข ให้เราแยกเป็น2วงเล็บ แยกเป็น2วงเล็บ ใส่ x กับ x รอไว้ แล้วก็มาหาเลขตรงนี้2ตำแหน่งนี้ คูณกันต้องได้ตัวหลัง รวมกันต้องได้ตัวกลาง คูณกัน ต้องได้ตัวหลังก็คือต้องได้15บวกลบกัน ต้องได้ตัวกลางก็คือต้องได้บวก8คูณกันต้องได้บวก15บวก15คูณกันต้องได้ตัวหลัง บวกลบกันต้องได้ตัวกลาง ต้องได้เลขตัวกลาง เพราะฉะนั้นเวลาหาเลขตรงนี้นะ ให้ดูตัวหลังก่อนเสมอ คูณกันต้องได้15มีอะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้15มี1มี1กับ151กับ15 1คูณ15ก็ได้15อีกตัวหนึ่งคือ3 5 3คูณ5 3 5ก็ได้เท่าไหร่15ทีนี้เลือกชุดบนหรือชุดล่าง เราก็ต้องมาดูตัวกลาง ตัวกลางคือเลขอะไรเลข8บวกลบกันแล้วต้องได้บวก8บนหรือล่างที่สามารถทำให้เกิดเลขบวก8ได้ ตัวบนบวกกันได้เท่าไหร่16ตัวบนบวกกันได้16ถ้าลบกันได้เลขเท่าไหร่14แสดงว่า1กับ15เนี่ยบวกลบกันแล้วมีโอกาสเกิดเลข8ไหมไม่มี แล้วมาดู3กับ5 3กับ5 3 กับ 5 บวกกันได้ 8 3 กับ 5 หักล้างกัน 3 กับ 5 เนี่ย หักล้างกันเหลือเลขอะไร เหลือเลข 2 5 ลบไป 3 เหลือ 2 แล้วสังเกต บนหรือล่างที่มันสามารถทำให้เกิดเลข 8 ก็คือ 3 กับ 5 เพราะฉะนั้นตัด 1 กับ 15 ทิ้ง ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ใช้ 3 กับ 5 จะ 3 5 หรือ 5 3 ก็ได้ จะใส่ 3 5 หรือ 5 3 ก็ได้ 3 5 เหตุผลที่เลือก 3 5 เพราะว่ามันสามารถรวมกันแล้วได้เลขตรงกลางคือเลขบวก 8 ทีนี้มาใส่เครื่องหมาย ใส่เครื่องหมายยังไงได้บวก 8 3 3 ต้องเป็นเครื่องหมาย พี่ขอมาโทษตรงนี้นะ 3 ต้องเป็นเครื่องหมายบวก 5 ก็ต้องเป็นเครื่องหมายบวก เพราะว่าบวก 3 บวก 5 จะได้บวกอะไร บวก 8 มันจะได้เลขตรงกลางพอดีตรงนี้ เพราะนั้นหน้า 3 ให้ใส่เครื่องหมาย บวก หน้า 5 ให้ใส่เครื่องหมายบวก แบบนี้ เพราะฉะนั้น x จะมีค่าเท่ากับบวก 3 ก็เป็นลบ 3 ขอขยับนิดนึง บวก 5 ก็เป็นลบ 5 เครื่องหมายตรงข้าม แล้วก็ตอบ